กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดระบบการสื่อสารและให้ข้อมูลกับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาหวังให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นในกระบวนการของระบบความพร้อมของไทยนะครับโดยเน้นการแพร่ระบาดและก่อนการแพร่ข่าวสารความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนครับ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มอบนโยบายให้กับบุคลากรที่ดำเนินการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของหน่วยงานที่อยู่ในส่วนกลางและภูมิภาคเพื่อจัดการสื่อสารให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งขณะนี้มีการระบาดอยู่ใน สี่ ประเทศในทวีปแอฟริกาด้านตะวันตกยังไม่พบในภูมิภาคอื่นของโลกแต่ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์จากแหล่งข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขขององค์การอนามัยโลกรวมทั้งทางสื่อมวลชนเพื่อปรับข้อมูลและกระบวนการสื่อสารให้เหมาะสมและทันสถานการณ์ในปัจจุบันเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกต่อการระบาดของโรคในทวีปแอฟริกาและให้ความมั่นใจในการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการเฝ้าระวังโรคและรวมทั้งความพร้อมในการควบคุมโรคหากพบผู้ป่วยที่ต้องสงสัย ขณะที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนายแพทย์บุญเติมตันสุรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกประชุมบุคลากรทางการแพทย์ห้าจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และจังหวัดตาก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาโดยเน้นย้ำให้เฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคที่จุดเข้าออกประเทศที่ด่านแม่สอดเนื่องจากมีผู้เดินทางวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะครับที่สโมสรทหารบกนายไกรราชแก้วดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานซ้อมแผนรับมือโรคระบาดอีโบลาโดยจำลองเหตุการณ์พื้นที่จังหวัดสกลนครมีการระบาดของโรคจะมีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคระบาดสำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัด ก่อนที่จะส่งชุดเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์โรคลงพื้นที่ทั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการปฏิบัติตัวให้กับประชาชนในการรับมือหากมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ครับ
ทางด้านของผู้